ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 121 ตอน เก่งชนเผ่ากะเหรี่ยง ขอปู่แค่ใช้หนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วที่อาจารย์วันหรือปู่วันช่วยเหลือหนุ่มชาวเผ่ากะเหรี่ยงที่มีนามว่าเก่ง ให้คลายความทรมานมามากกว่า 20 ปี จากการที่เริ่มศรัทธาหลวงปู่สวง เก่งขอหลวงปู่ให้ช่วย โดยขอทางด้านเสี่ยงโชค เพื่อนำเงินมาชำระหนี้ คำขอของเก่งที่ขอหลวงปู่ ถ้าเรานึกย้อนกลับมาดู ในเวลาที่เก่งขอปู่ ผมเชื่อแน่เหลือเกินว่า ในช่วงเวลานั้น วินาทีนั้น จะต้องมีท่านอื่นที่ขอต่อหลวงปู่เหมือนกัน ไม่ใช่ในประเทศไทยเท่านั้น คำขอที่อยากจะให้หลวงปู่ช่วย มีไปทั่วโลกก็ว่าได้ จากการที่เราพูดคุยกันทางไลน์ หรือทาง Messenger ซึ่งได้พูดคุยกันทางโทรศัพท์จากเยอรมัน จากอิตาลี จากนิวซีแลนด์ ดังนั้นความช่วยเหลือของหลวงปู่สวงที่มีต่อศิษย์นั้น นับว่ายิ่งใหญ่ด้วยประการทั้งปวง รวมถึงอาจารย์วันหรือว่าปู่วัน ถึงแม้จะช่วยเหลือเก่งให้พ้นจากทุกข์แล้ว ก็ยังคงเฝ้าเวียนถามไถ่อาการอยู่เป็นนิจ เรากลับมาฟัง หนุ่มชนเผ่ากะเหรี่ยงที่มีความศรัทธาต่อหลวงปู่สวงกันต่อไปเลยครับ
แล้วก็ทีนี้ปู่ก็ทำให้เสร็จแล้วก็ปู่ก็คอยติดตามอยู่ทุกวันทุกวันโทรมาถามมาอย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืมอืม
คือ ขอบคุณปู่มากที่ว่าท่านมีจิตเมตตามากเลยที่ก็คอยทุกวันก็โทรหาอยู่เมื่อวานโทรหาผมอยู่
อืม อืม
แล้วก็ จะเล่าเรื่องปาฏิหาริย์หลวงปู่สวงอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวันที่1 สิงหานะ วันที่1
อืม
สิงหาเนี่ย
อืม
ผมไปไหว้พระไงผมไหว้พระที่บ้านจะมีห้องพระ
อืม
ห้องพระแล้วทีนี้จุดธูป ของหลวงปู่
อืม
ปกติธูปอะพ่อมันจะมี3 ตัวใช่ป่ะ
อืม
อันนี้มันออกมาแค่2 ตัว
อืม
อะไรนะ96หรือ69ด้วยนะ
อืม
แล้วทีนี้ไอ้เลขตัวนั้น เลขใต้ดินเขาอั้นไงปู่
อืม
พ่อ
อืม
เขาอั้นด้วยไงที่ใต้ดินเขาอั้นด้วยเขาไม่แล้วจะไปซื้อวันนี้ก็ไม่ทันเนาะมันเป็นวันหวยออกหวยก็หมดไง
อืม
ทีนี้ก็ไม่จะทำไงโอ้ตกเย็นมาเขาบอกถามพี่น้องข้างบ้านเขาเลขออก9669อะไรข้างไอ้2 ตัวล่างนะ
อืม
โอ้ปู่ให้มาจริงๆนะบอก ปู่คุยตัวเองไงโอ้ปู่ให้โชคมาจริงเหรอ แล้วก็ ก็เกิด แบบว่าแบบศรัทธาปู่ขึ้นมาอีก
อืม
แล้วทีเนี้ยก่อนที่จะถึงแล้วก็โทรบอกปู่วันไงว่าลักษณะอย่างนั้นอย่างเงี้ยปู่วันบอกว่าถ้าอยากได้จริงอ่ะอย่าจุดในวันนั้นคือจุดก่อนที่หวยจะออกแล้วเราจะมีสิทธิ์ได้ไปลุ้นซื้อหวยอะไรได้ไงอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วทีนี้ผมก็ทำตามที่ปู่วันบอกแล้วทีนี้ก็ไปซื้อมา ไอ้วันที่หนึ่งไม่ใช่วันที่หนึ่งก่อนที่หวยจะออกผมก็ไป ไหว้พระไงก่อนนอนผมจะไหว้พระไหว้บูชาหลวงปู่ด้วยไง
อืม
ไหว้แล้วก็ทีนี้ จุดธูปอ่ะ ธูปออกมา750
อืม
ตรงตรงเลยครับ
เหรอ
75ตรงตรงเลย ผมท้าปู่ไง
เออ
ปู่ไหนมีคนอ้างว่าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์มากเหรออย่างเงี้ยผมก็ว่าคุยนะปู่ศักดิ์สิทธิ์มากเหรอที่แน่จริงปู่ก็ให้ผมให้ลูกมาสักครั้งหนึ่งสิให้ลูกหมดหนี้หมดสิน
เก่งก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ท้าปู่ สำหรับคลิปที่ผ่านๆมา ก็มีคนที่ท้าปู่เหมือนกันแล้วก็ได้ถึง3 ครั้ง
ก็คุยปู่งี้แหละคุยไหว้พระก็นั่งมองลูกภาพปู่ก็คุยกับปู่ไป
อืม อืม
คนเดียวแหละก็คุยไป
อืม
จน มาหลายวันก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ฟังอยู่ทำงานแวก็ฟังคลิปที่พ่อปล่อยมาทุกวันทุกวันตอนนี้คลิปอยู่ที่
อืม
EP 116ใช่ไหมครับ
อืมฮึ
ก็ฟังเมื่อเช้านี้อันนั้นตื่นมาประมาณตี 3ก็ฟังเมื่อเช้า
อืม
แล้วก็ฟังมาเรื่อยๆจนถึง วันที่1ก็ มีคนข้างบ้านป้าเขาขายหวยใต้ดินไง
อืม
ทีนี้ก็ตะโกนบอกว่าป้า ซื้อหวยหน่อยนะ100 คูณ 100
อืม
750พอดีครูที่เขาอยู่กับผมทำงานกับท่านนะฮะเขาได้ยินว่า750เขาบอก
อืม
เขาก็ซื้อตาม20 คูณ 20อะไรของเขาไม่รู้เขาบอก
อืม
แต่ตอนเย็นมา ไอ้คนข้างบ้านที่ขายหวยใต้ดินอ่ะเพราะ
อืม อืม
เขาตะโกนเรียกผมนะแก อะไรป้า โอ้อะไรอ่ะทำไมมันตรงจังอะไรจะขนาดนี้บอกอะไรเหรอ ผมได้ยินปุ๊บสมสาธุขอบคุณหลวงปู่เป็น คนแรกเลย
อืม
สาธุขอบคุณหลวงปู่สวงเป็น องค์แรกคนแรกเลยบอกนี่ผมเชื่อแล้วผมเชื่อหลวงปู่แล้วว่าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริง
อืม
อืมแต่ลืมผมถ่ายคลิปไว้แล้วนะไอ้ทูบอ่ะแต่ว่าไอ้นี่ไงผมไปลบมันออกซะ โอ้ ขอหลวงปู่ไงโอ้หลวงปู่เมตตาลูกให้ขอให้ลูกหมดหนี้หมดสินเนาะ
อืม
คือ คนเป็นพ่อแม่ผมเข้าใจหัวอกแม่คนเป็นพ่อแม่เขาเห็นลูกมีหนี้แม่พ่อแม่คงไม่สบายใจคงทุกข์ใจกับผมแม่ผมก็บอนหลวงปู่ไงหลวงปู่ขอให้ลูกหมดหนี้หมดสินเถอะนะแม่ลูกแม่ผมมันก็จะได้สบายใจท่านจะได้สบายใจจะไม่ หมดห่วงกังวลอย่างเงี้ยตอนนี้ได้โฉนดที่ดินกลับคืนมาแล้วแม่คงจะมีความสุขครับ
แล้วใครเอาโฉนดไปจำนองหรืออะไรยังไง
ผมเองเพราะว่ามาที่บ้านมันเป็นกองทุนหมู่บ้านพ่อ
อืม
กองทุนหมู่บ้านเนี่ยมันต้องใช้หลักทรัพย์อ่ะพ่อผมเอามาแสนกว่าไงเมื่อก่อน
อืม
อืมแสนกว่าทีนี้ผมก็ผ่อนใช้ใช้ไปใช้ใช้ใช้ก็เหลือ ประมาณ30,000กว่าครับตอนนี้หมดแล้วเพราะว่าเงินยังเหลืออยู่
อืม อืม
ก็เงินนี้ไปซื้อปลาปล่อยไปทำบุญที่วัด เอ๊ะผมมาใช้หนี้พ่อคุยให้ฟังนะมาจะมาใช้หนี้อ่ะผมมา
อืม
ไปใช้หนี้เงินเหลือน้อยอะมาคิดว่าเอ๊ะทำไมเงินเหลือน้อยเนาะ
อืม
เอาคิดไปคิดมาเอาเราขอหลวงปู่ใช้หนี้นี่
อืม
เออใช่ เราไม่ได้ขอเพื่อ
<chuckles>
เราไม่ได้ขอเพื่อที่ให้เรามีเงินมีกินมีใช้ใช่ไหมอันนี้เราขอให้ใช้หนี้
อืม
<laughs> โอ้
อืม
ใช่คงใช่แหละหลวงปู่ให้ใช้หนี้จริง
อืมอืม อืม
หลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์มาก ก็ ก่อนหน้าก็พยายามหานะหาเหรียญหลวงปู่มาใส่ จะได้ของแท้ของพ่อไม่รู้ก็เขาเห็นเขาโพสต์ในเฟซในกลุ่มแล้วก็เอามาเป็นผ้ายงผ้ายันจะแท้หรือไม่แท้เขาว่าแท้แล้วก็บูชามาก็ไว้บนหัวเป็นเกศาหลวงปู่จะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม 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 อืม
ก็มาบูชาไปใส่กรอบมาก็ห้อยคอตอนนี้ก็เป็นล็อกเก็ตของหลวงปู่ก็ห้อยตลอด
อืม อืม
อยู่ติดตัวเนี่ยครับ
อืม อืม
ก่อนที่จะได้เกศากับ เหรียญหลวงผ้ายันหลวงปู่มา คืนนั้นฝันเห็นพระมหาองค์หนึ่งแต่ไม่ ลักษณะไม่ใช่หลวงปู่สวงนะเป็นพระหนุ่ม
อืม
เขามาขอ นมเล็กตะซอยเขาบอกจะกินนมกระป๋องหนึ่ง
อืม
ไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าเป็นหลวงปู่ก็แล้วกัน ผมเชื่อว่าเป็นหลวงปู่แล้วทุกวันนี้ผมวันศีลวันพระผมจะถวายM150 กับ
อืมดี
นมมะลินมไม่ใช่นมมะลินมเล็กตาซอยฮะ
อืม
ครับแล้วก็พ่อครับไอ้คืนที่ปู่วันทำมาให้ผมที่ว่าสวดอะไรนั่นน่ะ
อืม
แต่พ่อครับผมเชื่อมั่นเหลือเกินผมเชื่อมั่นปู่มากตอนนี้ปู่เนี่ยให้จริงๆครับ
อืม แล้ว
และอย่างหนึ่งฮะ
คาถาล่ะคาถาของปู่ท่องได้ไหม
ท่องได้ครับ
อืม
แล้ว
ท่องบทไหนอ่ะ
ที่ ทั้งมันจะมีสองบทที่ท่องทุกวันครับ ที่ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบใช่ไหมพ่อ
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทธิโกมหาลาโภอหังปุเชมิสิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ
อืม
อริยะองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทเทยะอิสวสุติมหามดันสจังประสิทธิเมครับแล้วก็สาธุสาธุ
อืม
แล้วก็อีกบทหนึ่ง
อืม
อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทเทย อิสวสุติมหามดันสจังอิลิคิเปครับ
อืมเก่งแล้ว
ก็จะท่อง แต่ไอ้บทหลังนี่จะท่องบ่อยมากบางครั้งไม่ค่อยมีสติไงแบบเราอาจ ดูเหมือนว่าจิตใจเราจะคิดไปเรื่องอื่นแล้วก็ดึงสติมาด้วยคาถาหลวงปู่เนี่ยครับ
อืม
ใช้คาถาหลวงปู่ส่วนมาก ไปไหนมาไหนเดินทางขับรถลงเรือ ก็จะท่องคาถาหลวงปู่ไว้ในใจในรถนะครับขับไปก็ท่องไปบางครั้ง
อืม
แต่จะเล่าว่าที่วันที่ปู่วันทำพิธีให้ผมอ่ะ
อืม
คืนนั้นนะก็ มีความรู้สึกว่าหรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
มีความรู้สึกว่าเหมือนปู่อ่ะเดินแวะเตียงผมทั้งคืนอ่ะคืนนั้นอ่ะ
อืม
มีความรู้สึกเองหรือว่าคิดไปเองเปล่าไม่รู้
หลวง
<laughs> น่าจะคิดไปเองนะ
หลวงปู่สวงเหรอหรือไง
ครับเหมือนหลวงปู่สวงเดินข้างขอบเตียงอ่ะ แล้วความรู้สึกนะครับในความรู้สึกนะ แล้วก็เมื่อเช้าไปกราบขอบคุณท่านแต่ยังไม่ได้ถวายอะไรเลยก็ แต่ทุกวันนะผมตื่นเช้ามาปุ๊บผมไปปั่นออกกำลังกายปั่นจักรยานเสร็จเนี่ยผมก็จะกลับมาทำกับข้าวเพราะผมกินเจเนาะผมจะถวายหลวงปู่ทุกเช้าที่ไม่ วันไหนที่มันขัดจริงๆจะขอโทษหลวงปู่ที่ไม่ได้ทำอย่างเช้าเนี่ยพอดีมันมีธุระเช้ามากไง
อืมแล้วมีครอบครัวไหม
จะถวายหลวงปู่ทุกเช้า
มีครอบครัวไหม
มีครับผมมีลูกสาว2 คนครับ
โอ้สองคนแล้ว
แต่ผม แต่ผมกับแฟนแยกกันแล้วนะ
อ้าว
แยกกัน แยกกันมันเรื่องเยอะยาวอยู่พ่อตั้งแต่ผมกลับขอรับวิถีอนุตตรธรรมอ่ะแฟนทิ้งผมวันนั้นเลย
อ้าว ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ <laughs> ก็คิดเสียว่าผมคิดเสียว่าเขาเปิดทางให้ผม บำเพ็ญอะไรก็แล้วไปเขาคิดไปงั้นแหละไม่ได้โกรธไม่ได้ถือสาอะไรเขาก็
อืมแล้ว
เจอเขาบางครั้งก็คุยกันอยู่
มี สาเหตุไหมล่ะก่อนที่เราจะแยกกัน
ก็มีนิดนึงเป็นเรื่องครอบครัวเขากับแม่ผมอะครับไม่นี่กันอะไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เรื่องของเรื่องคือตอนไปกลับขอรับวิธีทำนั่นแหละเขา แต่ทีแรกเขาก็โอเคอยู่นะ ก็โอเคอยู่แต่มาพักหลังๆยังไงดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ก็บอกเนี่ยมาไปไม่ได้ก็เลิกกันเถอะไม่เป็นไรหรอกก็แบ่งลูกคนละคนเขาก็ไปเลี้ยงคนหนึ่งผมไปเลี้ยงคนหนึ่ง
อืม
แต่ก็หมู่บ้านเดียวกันอะพ่อแต่ก็
เหรอ
แต่ก็ไปมาหาสู่ดูแลผมก็ดูแลลูกอยู่ก็ไปมาหาเขาอยู่ก็คุยกันอยู่แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืมอืม
ฉันผัวเมียละแค่นั้นนะครับพ่อสุดยอดเนาะหลวงปู่สวงเนี่ยผมเชื่อแล้วผมเชื่อมากแต่ว่าผมก่อนหน้าผมก็เชื่อผมก็ศรัทธามาตลอดแหละมันหลวงปู่ครับ
อืม
ผมเชื่อมั่นแต่วันนี้ที่ผมโทรหาพ่อนะ
อืม
ขั้นแรกเลยผมจะกราบ ขอบคุณนะครับสำนึกคุณหลวงปู่สวงที่เมตตาผมในวันที่16ที่ผ่านมานี้ และจะกราบขอบพระคุณ ปู่วัน ที่ช่วยให้ผมได้คลายทุกข์ ให้ผม ได้มีชีวิต มีความรู้สึกที่ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งพ่อแล้วก็ผมจะกราบขอบพระคุณ พ่ออริชัยที่สร้างเพจดีๆขึ้นมาให้ผมได้เจอกับหลวงปู่สวงครับ
อืม
อันนี้
แล้วก็ขอให้เราปฏิบัติตัว
ปัด
นะ
ครับปัดครับ
อยู่ในศีลในธรรม แล้วก็ทำแต่ความดี
ครับ
ไม่เบียดเบียนผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนกับคำของหลวงปู่สวง
สาธุครับ ครับ ครับ
ออยเตียนเบียนบาน
ครับ
คือให้ทานคนอื่นเขาแล้วก็มีความสุข
ครับ
แล้วก็เราก็จะรวยได้ออยเตียนเบียนบาน
ครับ สาธุ สาธุโอ้ขนลุกพ่อ แต่ ไม่รู้นะฟัง ผมฟังคลิปพ่อแต่ละคลิปนะ บางครั้งผมร้องไห้ไปเลยนะเชื่อไหมพ่อ ไม่รู้ผมตื้นตันอะไรไม่รู้ในนั้นอ่ะ ฟังไปด้วยอนุโมทนาบุญไปด้วยก็บางครั้งน้ำตาก็ไหลไปด้วยแบบ มันบอกไม่ถูกอ่ะอาการแบบมันแต่มันดีอ่ะมันดีต่อใจอ่ะพ่อ มันดีต่อความรู้สึกอ่ะ แต่ผมเชื่อมั่นว่าในนั้นอ่ะ มีพลังหลวงปู่จริงๆในคลิปของพ่อที่ทำทุกคลิปนะครับมีพลังหลวงปู่จริงๆ หลวงปู่
ก็อาจจะมีส่วนอาจจะมีส่วนนะเพราะ
มีครับ มีเลย
ว่า
ครับ
เราทำด้วยใจที่บริสุทธิ์เราไม่ได้คิดอะไร
ครับ ครับ
ต้องการจะเผยแผ่ ในอภินิหารของหลวงปู่ให้คนน่ะ ศรัทธาในตัวหลวงปู่เพราะว่าหลวงปู่เนี่ย
ครับ
ไม่ว่าใครก็ขอได้แต่มันขึ้นอยู่กับ โอกาสและก็เวลาของคนคนนั้น ว่า ในภพชาติเก่าๆที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำบาปทำกรรมอะไรไว้มากแค่ไหน
ครับ
มันชาตินี้มาถึงว่าไม่ใช่ว่าขอปุ๊บได้ปั๊บ
ใช่ใช่ครับ
แต่ละคนมันก็ไม่แน่
ครับ
ใช่ไหมมันต้องใช้เวลา
แต่ครับ ครับแต่ผมก็ฟังพ่อมาประมาณสักปีหนึ่งครับฟังพ่อมานะ
อืม
ประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยแต่จริงๆจังๆก็วันที่ผ่านมาเนี่ยครับคือจริงจังปู่ให้จริงๆเลย
อืม
ปู่ให้ตรงๆไม่มีอ้อมเลยครับปู่ให้ตรงๆเลย ก็กลับปู่ไงปู่ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้พ่อที่คุยไปตอนเช้าเมื่อตอนเที่ยงเมื่อกี้ครับบอกปู่ด้วยว่าด้วยหนี้สินของลูกมีนะอย่างไงประมาณเนี้ย
อืม มันเป็นหนี้อะไรใครอ่ะ
ก็ขอปู่เมตตา ก็ผมเป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านอ่ะพ่อผมก็ เอามาซื้อรถคันหนึ่งอ่ะพ่อพอดีมันต้องใช้รถไงที่บ้าน มันต้องได้ใช้ด้วยไงไปไหนมาไหนมันจะได้สะดวกด้วยแต่
รถยนต์เหรอ
ครับแต่ทีนี้มันหมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วหมดงวดเนี้ยหมดแล้วครับ <laughs> หลวงปู่เมตตาจริงๆหลวงปู่ให้มาเนี่ยครับหมดละ
อืม อืม อืมเอาละ
อืมมัน
งั้นต่อไปนี้ก็ขอให้โชคดีนะ
จะเป็นมาอย่างนี้เนาะ สาธุครับ
เก่ง นะ
ครับ
โอเคแล้วมีอะไรอะไรก็โทรมาคุยกันนะ
ครับ จ้าครับ
ติดปัญหาอะไรหรืออะไรยังไงนะ
ครับผมจะไปทำตามที่พ่อบอกนะครับ
โอเค ก็ ขอให้เก่งโชคดีนะ
ครับ สาธุครับครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าจ้าจ้า หลวงปู่คุ้มครองจ้า
สาธุสาธุสาธุ
ทางรายการท่องตำนานไปกับอริชัย ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ที่ในขณะนี้ กำลังลำบากกันแทบจะทุกๆคน ทุกๆวัน ผมจะบอกปู่ให้คุ้มครองพวกเราทุกคน ให้ก้าวผ่านสิ่งเลวร้ายต่างๆ แล้วพบกับสิ่งดีๆ ครับ พวกเราทุกคน ลูกหลานหลวงปู่สวง เราจะก้าวผ่านสิ่งที่ไม่ดีไปพร้อมๆกันเพื่อพบกับสิ่งที่ปู่มอบให้ ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ